สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีกุมนะคะ เดี๋ยววันนี้เป็นรอบของชาวกุมนะคะ ที่เราจะมาดูกันในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์ประจำปี 2566 นะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel ยิปซีชี้ดวงด้วยนะคะ สำหรับชาวกุมนะคะ จะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะว่าชาวกุมจะมีสิ่งดีๆอะไรเกิดขึ้นในช่วง เดือนกุมครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ชาวกุมได้แตะเอียกันบ้างไหมคะในช่วงตรุษจีนที่ผ่านมา ผู้อ่านเป็นกำลังใจให้นะคะให้ทุกท่านได้โบนัสนะคะได้แตะเอียเพราะบางบริษัทเขาก็จ่ายโบนัสช่วงตรุษจีนเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะทุกๆคน ช้าไปไหมเนี่ยที่มาถามช่วงนี้เนาะ ก็ถือว่ายังได้อยู่นะคลิปที่แล้วเราไม่ได้ถามกัน โอเคครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านไปพร้อมๆกันนะคะชาวกุม ครึ่งเดือนหลังของกุมภาพันธ์ มาดูกันค่ะ ว้าว ว้าวไพ่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยโอ้โหสวยงามค่ะ ชาวกุมดีมากเลยนะคะ ไพ่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ว้าว โอเคเรามาดูกัน เดือนนี้ ชาวกุมรู้สึกว่า คุณจะ ค่อนข้างเครียดนิดนึงนะคะ เก็บเนื้อเก็บตัวเนาะอยากเก็บเนื้อเก็บตัว อยากจะ ทำอะไรที่ มันถูกต้องอะค่ะ เพราะว่าอะไรที่มันไม่ถูกต้องไม่ยุติธรรมไม่ เป็นไปอย่างที่ควรจะเป็นคุณรู้สึกคุณจะยอมไม่ได้นะครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาเนี่ยนะคะ คุณอยากทำให้ทุกอย่างมันถูกต้อง นะคะ แล้วก็ทำให้มัน เป็นไป อย่างยุติธรรมอะค่ะ นะคะเดือนนี้ครึ่งเดือนหลังนะคะสำหรับครึ่งเดือนหลังตั้งแต่ 16 กุมภาพันธ์จนถึง 28 กุมภาพันธ์นะคะ เดือนนี้คุณเรื่องปัญหาเรื่องเงินไม่มีอะไรเลยนะคะเรื่องงานก็ดีนะคะงานคุณดีเงินก็ดีค่ะคุณเป็นคนเก่งทำงานด้วยตัวคุณเองได้นะคะมีอำนาจอยู่ในมือนะคะเดือนนี้เป็นคนที่ได้ออกคำสั่งได้ทำอะไรที่เป็นหัวหน้าทีมนะคะ นิดนึงเรื่องของอารมณ์นะคะคุณอาจจะใช้อารมณ์ในการทำงาน เยอะนิดนึงในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะให้ระวังเรื่องอารมณ์นิดนึงมันจะทำให้ งานมันดีขึ้นกว่านั้นนะคะถ้าสมมติคุณควบคุมอารมณ์ได้เนี่ยจะดีมากเลยเพื่อนฝูงก็จะรักลูกน้องก็จะรักนะคะ แต่ก็ไม่ได้ว่าคุณจะเป็นคนเกรี้ยวกราดแบบโมโหโกธาอะไรอย่างขนาดนั้นนะคะเพียงแต่ว่าเวลาที่ คุณสั่งการหรือสั่งงานลูกน้องเนี่ยค่ะก็ ให้พูดจานุ่มนวลหน่อยนะคะเพราะบางทีคุณเสียงแข็งไปหรือ รีบใจร้อนสั่งเนี่ยมันอาจจะทำให้มองดูเหมือนกับว่า คุณ พูดเหมือนมะนาวไม่มีน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ประมาณนั้น ทีนี้ในเรื่องของ การให้ความช่วยเหลือเดือนนี้ไม่มีคนให้ความช่วยเหลือนะคะทุกอย่างคุณทำมาด้วยตัวคุณเองหมดนะคะเงินที่เข้ามาก็จะเป็นเงินที่คุณหามาได้เองด้วยตัวของคุณเอง ไม่มีอะไรที่ ได้มาเพราะคนอื่นช่วยเหลือคุณนะคะแต่คุณก็ไม่มีความจำเป็นต้องให้ใครช่วยเหลือนะคุณสามารถบุกบั่นฝ่าฟันทำอะไรด้วยตัวคุณเองได้นะคะ แล้วก็เรื่องของ หัวหน้างานตอนนี้เขารู้สึกว่า เขาจะนิ่งๆกับคุณนะคะช่วง15วันหลังนี้นะคะเขาจะ เมินคุณนิดนึงอ่ะเหมือนไม่ค่อยปลื้มคุณเท่าไหร่แต่มันไม่มีปัญหาหรอกค่ะแป๊บเดียวแค่15วันเองคุณก็ หลบๆออกไปทำงานข้างนอกนะคะเดี๋ยวมันผ่านไปค่ะเหมือนกับเขาอยากอยู่คนเดียวด้วยช่วงเดือนนี้นะคะหัวหน้างานคุณก็จะนิ่งๆกับคุณนิดนึงเหมือน ไม่ค่อย อยากจะเข้ามาคุยอะไรกับคุณไม่มีงานอะไรมาให้คุณคุณก็ทำงานของคุณไปนะคะมีความสุขของคุณไป มีโอกาสได้เจอเพื่อนใหม่ๆนะคะได้ออกไปงานปาร์ตี้สังสรรค์รื่นเริงกับเพื่อนฝูงนะคะ ไม่มีอะไรเครียดเลยค่ะ ในเดือนครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาของสำหรับชาวราศีกุมนะคะเดือนนี้เงินดีนะคะเงินดีมีโอกาสที่จะได้หยิบจับเงินทองนะคะให้ระวังเรื่องของ การใช้เงินไปในเรื่องของความหรูหราฟุ่มเฟือยนะคะอย่าใช้ อะไรที่ไปในงาน เขาเรียกอะไรเลี้ยงฉลองกินเยอะจ่ายเยอะ แล้วก็ซื้อเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้ระวังในเรื่องของการใช้เงินมือเติบนะคะมือจะเติบนิดนึงช่วง15วันหลังของเดือนกุมภามือจะเติบ ก็ทำให้เรา ถามว่ามีใช้ไหมมีค่ะคุณมีเงินใช้สำหรับที่จะเป็นมือเติบนะคุณมีใช้แต่ว่า มันก็อาจจะทำให้ เราไปติดขัดในเดือนอื่นหรือเปล่านะคะก็ถ้าประหยัดได้ก็ประหยัดค่ะแต่คุณเป็นคนมีเงินนะคุณเป็นคนทำงานมีเงินใช้ในด้วยตัวคุณเองอะค่ะบุกบั่นฝ่าฟันด้วยตัวเองเป็นคนเก่ง นะคะแล้วก็เป็นคน เดือนนี้จะค่อนข้างรักความยุติธรรมเป็นพิเศษเห็นอะไรไม่ถูกไม่ต้องเนี่ยคุณจะรีบเข้าไปเลยทีเดียวใน2อาทิตย์นี้นะคะ สุขภาพให้ระวังเรื่องข้อเท้านะคะ กับ เรื่องของ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆอะค่ะ ที่จะเข้ามานะคะ ไม่ได้มีอะไร ซีเรียสมากนะคะ แล้วก็มีอะไรอีก ความรัก เดือนนี้ความรักยังไม่ได้โดดเด่นมากนะคะ ถ้าใครมีคู่อยู่แล้ว คู่ของคุณก็ปกติดีค่ะ ไม่ได้มีอะไรขัดแย้งหรือทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ แล้วก็รักกันดี แต่สำหรับท่านใดที่เป็นโสด มีโอกาสได้เจอพบคนใหม่ๆที่ถูกใจนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ มี แนวโน้มว่าจะไป คบกันยาวไปจนถึงเป็นแฟนหรือแต่งงานกันนะคะ ก็อาจจะแค่เหมือนกับถูกตาต้องใจ คนนี้น่ารักดี เฉยๆ แล้วเราก็แบบ โอเค น้องเขายังโอเค แค่นั้น หรือพี่เขาโอเคดีนะ ดูเท่ดีนะ อะไรเงี้ย คือแค่ถูกใจอะค่ะ ยังไม่ถึงกับขั้นว่า จะต้องไปจีบกันหรือเป็นแฟนกันนะคะ นอกนั้นเดือนนี้ไม่มีอะไรนะคะ เดือนนี้ของชาวกุมค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ อาจจะมีเรื่องของคิดมาก เรื่องของ คิดไม่ตกนะคะ มีความรู้สึกว่า รักความยุติธรรมอะค่ะ เดือนนี้จะค่อนข้างรักความยุติธรรม ซะมากเลย แล้วก็ไม่อยากจะเห็นอะไรที่มันไม่ถูกไม่ต้องค่ะ ถ้าคุณเห็นอะไรใครทำอะไรไม่ถูกไม่ต้องเนี่ย คุณจะเข้าไปขวางทันทีเลย คือ จะเข้าไปแบบไม่รีรอและไม่คิดมากด้วยนะคะ แล้วก็เดือนนี้เนี่ย 15 วันนี้เนี่ย คุณ จะมีโอกาสที่ถ้าเป็นสายมูนะคะ คุณมีโอกาสสัมผัส สิ่ง ลึกลับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีญาณสัมผัสนะคะ ที่จะสัมผัสสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้นะคะ ก็ ถ้าเกิดเป็นสายมูนะคะ ลองนั่งสมาธิดูนะคะ เดือนนี้คุณอาจจะมีโอกาสได้ สัมผัสอะไรใหม่ๆได้นะคะ หรืออาจจะต้อง ไปเกี่ยวข้องอะไรกับ ไสยเวทไหม หรืออาจจะไม่ใช่ไสยเวทนะ ผู้อ่านไม่อยากพูดถึงเรื่องว่าไสยศาสตร์หรือไสยมนต์ดำอะไรนี่นะคะ คือเป็นเหมือนกับว่าคุณอาจจะได้ เครื่องรางของขลังมา มีใครไปไหว้พระแล้วก็เอาเครื่องรางของขลังมาฝากอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ประมาณนี้ก็ได้ แล้วก็อาจจะ เป็นเรื่องของไปรับรู้ความลับ ของใครสักคนไปเช่นเพื่อนมาเล่าความลับของเขาให้ฟัง หรือ เราไปรู้ เรื่องของ แฟนเพื่อนมีเมียน้อยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราไปเห็น แต่เราไม่สามารถพูดให้เพื่อนเราฟังได้อย่างเงี้ย หรือ เราไปทราบความลับของหัวหน้างานว่าเขา ไปทำอะไรที่ไม่ดีไม่ชอบเนี่ยค่ะคุณจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกอย่างเงี้ยเรื่องที่เป็นลับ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 เปิดเผยไม่ได้อะค่ะ ก็เป็นไปได้นะคะสำหรับเดือนนี้นะคะแล้วก็มีโอกาสได้ มีลางสังหรณ์ดีอะค่ะเดือน15วันหลังของเดือนกุมภาจะมีเรื่องของลางสังหรณ์ดีมีเรื่องของ Sixth Sense ดีนะคะอะไรที่คุณรู้สึกว่า เหมือนมีอะไรข้างในลึกๆบอกเราว่าให้ทำแบบนี้ทำแบบนั้นเนี่ยคุณจะทำอย่างนั้นได้ดีนะคะจะมี จิตสัมผัสประมาณนี้นะคะลางสังหรณ์ดีนะคะ ในช่วง15วันหลังของเดือนกุมภานะคะ งานดีนะคะสรุปให้นะคะงานดีเงินดี เงินดีมีเงินใช้คล่องมือนะคะ15วันหลังนี้ไม่มีอะไรติดขัดนะคะ สุขภาพ ระวังเรื่องข้อเท้าเรื่องของ นอนไม่หลับนะคะแล้วก็มีเรื่องของ หัวใจนะคะถ้าใครเป็นโรคหัวใจก็ไปตรวจนะคะเพราะว่าเดือนนี้อาจจะมีการกำเริบขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็ความรักอาจจะได้เจอคนถูกใจแต่ยังไม่ใช่คนที่เราจะไป จีบกันถึงขั้นเป็นแฟนอะไรอย่างนี้นะคะ นอกนั้นก็ ไม่มีอะไรที่เป็นเรื่อง ซีเรียสเลยนะคะดีหมดค่ะสำหรับชาวกุมเดือนนี้ดีนะคะโดยเฉพาะเดือนนี้คุณมีลางสังหรณ์ดีมี Sixth Sense ดีก็ นำไปใช้นะคะถ้าสมมติเรามีเจอปัญหาอะไรเนี่ยเรารู้สึกเราก็เชื่อในเซนส์ของเราเนี่ยค่ะมันจะ ทำให้เราได้ ประสบความสำเร็จนะคะหรือว่า เราไม่แน่ใจเราก็ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือนะคะไปขอพรขอให้ท่านช่วย เราอาจจะได้สัมผัสได้ว่าท่านอาจจะแบบ เมตตาเราหรือเอ็นดูเราเนี่ยผู้อ่านไม่รู้ว่าคนอื่นจะเป็นไหมแต่ว่าแล้วผู้อ่านไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ผู้อ่านจะสัมผัสได้นะคะว่าเหมือนเราเวลาเราคุยกับพระอะเหมือนท่านคุยกับเรานะคะเวลา เราคุยกับท่านเนี่ยเหมือนกับ ใบหน้าท่านเปลี่ยน รอยยิ้มเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่รู้นะผู้อ่านจะรู้สึกแบบนี้นะบางไม่รู้คนอื่นๆเป็นบ้างหรือเปล่านะคะแต่เวลาผู้อ่านไปไหว้พระไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย จะสัมผัสได้ว่าเหมือนท่านเอ็นดูเราท่าน ยิ้มให้เราอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณจะเป็นประมาณนี้ได้นะคะในช่วงเดือน15วันหลังของเดือนกุมภานะคะสำหรับชาวกุมนะคะ ก็ เดือนนี้ดีค่ะ จบเท่านี้นะคะ เพราะพูดไปพูดมาทุกอย่างก็ดีอยู่ดีนะคะ มีคำเดียวว่าดี ไม่มีอะไรต้องซีเรียสเลย เดือนนี้ดี เป็นกำลังใจให้ชาวกุมนะคะ สู้ๆกันไปนะคะ กับชาวกุมไม่ต้องสู้อะไรมากค่ะ เพราะว่า พื้นของคุณดีมากในช่วง 15 วันหลังนี้นะคะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณที่ชมกันมาจนถึงท้ายคลิปนะคะ แล้วพบกันในคลิปถัดๆไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ